กานั่งเลยครับ เดี๋ยวค่อยขยับตามเพราะว่าพระปฏิกาขยับให้แล้ว พระสมุขครับ
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเนนะสหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กาเมสุมิชาจาราม เวหะเย
ประจำสำนักพระราชวังพิเศษ ระดับ 10 ประธาน
เจริญพรคณะทาญาติโยมทุกท่านนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ระยะเวลาแล้ว ทีนี้ในช่วงห่วงระยะเวลาปีนี้เนี่ย พระองค์มองพอเกิดขึ้นเยอะเราก็มองว่าประชาชนหรือข้าราชบริพารหรือคนที่เกี่ยวข้องกับประเทศเรื่องพระไตรง่ายๆนะครับว่าคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้จะแนบแน่นเข้าไปอีกว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์นี่มีบทบาท สำคัญคงรู้แล้วแหละเราไม่คุยก็ได้อย่างนี้ครับเราก็ไปคุยเรื่องอื่นที่มัน เกินไปหมายถึงว่าเรื่อง
ท่านพระครูสิริสารวิสิทธิ์เจ้าเขตบางแค
ภัยได้จริง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตรที่พระทรงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าจะระมัดสำรวมพระปริตรนั้นคือรัตนปริตรชาวทิพย์ทั้งหลาย ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงทำใจให้เบิกบานรับฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกายวาจา
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังโฆยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อโรโคโหตุ ทีฆายุโกโหตุ